สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้แม่น้อยก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลสัตว์จังหวัดอุดรนะคะ
บุญพา
มาถึง โรงพยาบาลสัตว์แล้วค่ะ ก็เอาเด็กๆไปทำหมันนะคะ น้องบุญมาบุญพาบุญนานะคะ ก็ค่ำก็มาถึงบ้านพอดีค่ะ ก็เอาเด็กๆเข้ามาในกรงนะคะ ให้มาอยู่กับพี่บุญหลาย พี่บุญมีแล้วก็พี่บุญอุ้มนะคะ เอาคอล่าออกให้กับเด็กๆ แล้วก็ใส่เสื้อให้นะคะ เนี่ยค่ะ เด็กๆก็มาถึงค่ำพอดีค่ะ ไปกับแม่นกนะคะ พาแม่นกไปซื้ออาหารด้วยค่ะ อ่า แม่นกก็ เอาเสื้อที่อ่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เอาให้มาฝากยาย มาฝากแม่ของแม่น้อยด้วยนะคะ มีแต่ตัวสวยๆ น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ นี่เรามาดูบรรยากาศเด็กๆนะคะ หลังจากที่ไปทำหมันมาแล้วค่ะ ช่วงนี้ที่ใส่คอล่านะคะ <laughs> แม่น้อยยังไม่เอาออกให้ค่ะ จะมี อ่า ที่แม่น้อยเอาออกให้อยู่นะคะ เดี๋ยวนะคะ คลิปที่แม่น้อยเอาออกให้ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าน้องเขาจะ จะไม่ถนัดนะคะ แม่น้อยก็เลย เอาออกแล้วก็ใส่เสื้อให้กับเด็กๆไว้กันเด็กๆเลียนเลียแผลนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กๆก็เอาคอล่าออกแล้วนะคะแม่ ก็เด็กๆก็มาถึงก็กินอาหารค่ะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ให้เด็กๆได้ทำมันนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณ ทุกท่านที่อ่า ทั้งให้ค่าน้ำมันค่าเดินทางต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะมากจะน้อยแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณนะคะ แม่น้อยก็ได้ซื้ออาหาร เดี๋ยวแม่น้อยทำคลิป ให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ซื้ออาหารซื้อถุงซื้อ อ่า กะละมังซื้อหลายอย่างอยู่นะคะ เอามาไว้ให้กับเด็กๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่น้อยถ่ายคลิปให้นะคะ ตอนนี้ก็ มาดูเด็กๆที่หลังจากที่ทำหมันก่อนค่ะ เด็กๆก็กินข้าวกินอาหารนะคะ ช่วงนี้ค่ะ กินแล้วก็พักผ่อนแล้วค่ะ พักผ่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่น้อยจะอัปเดตอาการเด็กๆที่ไปทำหมันมาให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็ นอนพักผ่อนแล้วนะคะ นั่งกำลังนั่งยังไม่ไม่ บางตัวก็นอนพักผ่อน บางตัวก็ยังนั่งเล่นอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่เสื้อที่คุณยายหมอส่งมาให้นะคะ เนี่ยค่ะ คลิปอาจคลิปอาจจะมาช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าแม่น้อยมาถึงค่ำค่ะ ยุ่งหลายอย่างค่ะ เนี่ยค่ะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ แม่น้อยก็ ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ทำคลิปแบบรีบๆนะคะ มาถึงจะ อะไรก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ ตอนนี้ <laughs> เป็นยุ่งๆไปหมดเลยค่ะ ดูเด็กๆไปก่อนนะคะเนี่ยค่ะ <laughs> ก็ค่อยๆออกมากินอาหารแล้วนะคะ เนี่ยค่ะใส่เอาคอล่าออกนะคะ ใส่เสื้อพรุ่งนี้ก็จะได้ป้อนยาแล้วนะคะ คุณหมอก็ให้ยามาด้วยค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยจะป้อนยาพรุ่งนี้นะคะ ยาแก้อักเสบค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็จำหน้าไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> น้องบุญมาน้ำหนักน้อยกว่าเพื่อนนะคะ น้องบุญมา สองจุดห้า ค่ะ นอกนั้นก็คือ สองจุดหก นะคะ ก็แกะตรงที่ อ่า เขาเจาะเลือดนะคะ ออกให้นะคะ แล้วก็แกะตรงชื่อออกให้ด้วยค่ะ ไฟตอนกลางคืนก็จะสลัวสลัวหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ